สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง South East Asia ผมแอดมินลิงขี้คุยเอาวันนี้ก็ ยังเป็นประเด็นร้อนๆฉ่ำๆเลยนะครับเรื่องที่ดอกเตอร์นัทนะครับท่านออกมาฟาดเดือดอาจารย์เบียร์นะครับเรื่องที่สอนผิดสอนอะไรอย่างนี้แหละก็เรื่องเดิมๆนะครับ แต่มาคราวนี้ท่านก็ พูดประมาณว่า ศาสนาพุทธ กับศาสนาพราหมณ์เนี่ยมันไม่ได้แยกจากกันอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมฟังแล้วผมก็เออ จริงเหรอมันมันเป็นอย่างนั้นเหรอ หรือว่าแยกหรือไม่แยกผมไม่รู้นะแต่ว่า ผมผมมีความรู้สึกว่าเอ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคนอ่าสิ่งที่ท่านพูดหรือท่านเข้าใจมาตลอดว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนผิดเนี่ยก็หมายความว่า อาจารย์เบียร์สอนแบบพุทธแท้ๆคือไม่ให้ไปยึดติดกับคำสอนอื่นใดเนี่ย มันผิด จากที่ท่านดอกเตอร์ณัฐท่านเข้าใจหรือท่านเรียนมาใช่ไหมว่าเออในศาสนาพุทธจริงๆมันต้องไปยึดติดกับ พราหมณ์กับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ที่เขาบอกว่าคนที่เรียนพระไตรปิฎกรู้พระไตรปิฎกพวกมึงไม่ทำอะไรถามว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเขารักษาพระศาสนามา สองพัน กว่าปีนี้เอาอะไรรักษาล่ะ เป็นคนอย่างนี้รักษาเหรอหรือว่าคนอย่างนี้ที่รักษา ฮะ ถาม เขารักษากันมายังไง สองพัน กว่าปี ถ้าพวกนักปริยัติเขาไม่รักษาเนี่ย นะคะนักปริยัติเขารักษายังไงเขารักษาแบบนี้ไงและที่ครูนัทกำลังทำอยู่ที่อาจารย์มหาหมีกำลังทำอยู่อาจารย์เซนกำลังทำอยู่ทุกคนกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าข่มขี่ปรับประวาทโว้ย ไปอ่านพระไตรปิฎก คุณผิดอะไรเราต้องออกมาบอกว่าคุณผิดอะไรไม่ใช่หมกเอาไว้ใต้พรม นะคะไม่อย่างนั้นไอ้สิ่งที่ผิด มันก็นำไปสู่การบิดเบือน นะแล้วบอกว่าผิดตรงนั้นผิดตรงนี้เรื่องเดรัจฉานวิชาก็ยังพูดเหมือนเดิม จนยังคนมันก็ยังเข้าใจผิดคลิปนี้เป็นคลิปเก่าถูกวนกลับมาใหม่ ถูกไหมคะ ประเด็นที่หนึ่งที่บอกว่าเขาไม่ทำอะไรกันเลยไม่จริงนะ ทุกวันนี้เขาทำนะ ไหนเขาจะสอนหนังสือกันในมหาวิทยาลัยเขาก็สอนนะไหนเขาจะไปบรรยายธรรมะเขาก็ทำแต่เขาไม่ได้ออกสื่อเพื่อเอาหน้าหรือหาเงิน เขาไม่ได้ขายของ เข้าใจไหม อืม เขาไม่ได้ออกสื่อเขาทำกันทั้งนั้นแหละ ครูนัทนี่ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้ว เขาทำกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วตอนนั้นตัวอยู่ที่ไหนตัวทำอะไรอยู่ ตัวเพิ่งเอาเดินออกมาทำงานศาสนานี่ไม่กี่วัน เมื่อวันซืนนี่เอง นะตัวต้องย้อนกลับไปดู สองพัน กว่าปีเขารักษากันมายังไง นะเขาสอนหนังสือกันในมหาวิทยาลัยเขาเอาพระไตรปิฎกมาสอน เขาไม่ได้เอาพระไตรปิฎกไปฟาดคนนู้นคนนี้เขาไว้ฟาดไอ้คนที่มันบิดเบือน ไม่ฟาดด้วยพระไตรปิฎกจะให้เขาฟาดด้วยรองเท้าหรือไง ถูกไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเขาไม่ทำอะไรนี่ไม่ใช่นะนี่ประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองที่บอกนักอภิธรรมเนี่ยมึงสอนทำไมจิตดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงนั้นดวงนี้ เฮ้ยเขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมึงจะให้เขาไปสอนอนุบาลมึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่าเขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย คือคุณต้องเข้าใจสิอาจารย์อนุบาลก็สอนอนุบาลไม่ได้ว่านะคะ ชาวพุทธไทยเราเนี่ยเรียนหนังสือเนี่ยก็เรียนพระพุทธศาสนาก็เรียนกันมาสวดมนต์กันมานะคะตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆก็เรียนกันมานะ พอขึ้นมาเขาก็มาสอนอย่างคนเขารู้พระไตรปิฎกเขาก็มาสอนพระไตรปิฎก เขารู้อภิธรรมเขาก็ไปสอนพระอภิธรรม นะอาจารย์สอนอภิธรรมจะให้เขามาสอนนับกอไก่นับขอไข่ มันไม่ถูกถูกไหม Put the right man on the right job สิ ถูกไหม เออเพราะฉะนั้นเขาสอนอภิธรรมเขาก็สอนอภิธรรมก็ถูกแล้วไงจะมาให้เขามานับหนึ่งนับสองอะไรกันคนสอนนับหนึ่งนับสองเขามีตามลำดับอยู่แล้ว ตัวเองมีความรู้พระไตรปิฎกก็ออกมาสอนแต่ตัวเองไม่มีไงไม่มีแล้วไม่อ่านด้วย นะพอไม่อ่านตัวเองไม่อ่านพระไตรปิฎกตัวเองพูดแล้วตัวเองอ้างพระพุทธเจ้าเดี๋ยวจะฟาดต่อ แล้วบอกเลยนะเรื่องส่วนตัวไม่เคยว่านะ ยูจะด่ากูมึงใครเรื่องของยูนะ ยูจะไปกระทบกระเทียบคนนั้นคนนี้สร้างศัตรูคนนั้นคนนี้เรื่องของยูนะ แต่ยูจะเอาพระไตรปิฎกไปอ้างไม่ได้ยูจะเอาพระพุทธเจ้าไปโหนไม่ได้ พูดตั้งแต่ในรายการก็พูดแล้วว่าถ้ายูไม่เลิกเอาพระไตรปิฎกไปอ้างยูก็จะต้องโดนแบบนี้อีก นักวิชาการเขาไม่มีใครยอมถอยให้ยูหรอกแม้แต่ก้าวเดียวเขาก็ไม่ถอย จะมาอ้างพระไตรปิฎกแล้วพูดผิดผิดถูกถูกแล้วมาหาว่าเขาออกมาเอาพระไตรปิฎกมาตีหัวได้ยังไงเดี๋ยววันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาพูดบอกกูผิดอะไรก็บอกกูสิวันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาพูดบอกเอาพระไตรปิฎกมาตบหัวกูเอาพระไตรปิฎกไปไล่ตบคนนู้นคนนี้ตกลงจะเอายังไง เอาให้จริงสักอย่าง เอาสักอย่างเอาให้มันจริงจะเอายังไงวันดีคืนดีก็บอกว่ายินดีที่จะรับฟังยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงแต่เปล่า พอเขาออกมาบอกก็เปล่า นะ ก็ไปด่าเขา นะวันดีคืนดีพอเจอเขาลุกไล่เข้านี่ จะมาขอคุยมีอะไรก็บอกสิมาบอกกันสิ แต่พอเขาออกมาบอกก็ด่าเขาอีกนะ มันไม่ใช่มันไม่ถูกเข้าใจไหมเออ เนี่ยข้อที่หนึ่งนะต่อมาเนื้อความ ที่พูดเนี่ยนะที่มาพูดเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าเดินเข้าไปในสำนักหมอดูร่างทรงไปหามาสิอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหนวะเดินเข้าสำนักหมอดูร่างทรง ไม่มี ฟังเอาไว้เลยนะพระพุทธเจ้าไม่เคยเดินเข้าไปบวกใครนะจำไว้นะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่อันธพาล ไม่เคยเดินเข้าไปบวกใคร ด้อมทุยนะ ชอบบอกว่าพุทธกับพราหมณ์ตัดขาดกัน ไม่มีตัดจ้ะ เข้าใจผิด ไอคนที่บอกว่าตัดขาดกันนี่มันไม่ได้เรียน ไม่เคยเรียน พระพุทธศาสนาโดยถูกต้องมาเลย ไม่มีที่ว่าตัดขาดกันไม่มี เรานึกตามภาพให้ดีๆนะย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลนะคะ พระพุทธเจ้าเป็นพราหมณ์มาก่อนถูกต้องไหมถูกต้อง พระพุทธเจ้าเรียนคัมภีร์พระเวทกับอาราลดาบทอุทกดาบทมาก่อนถูกต้องไหม ถูกต้องในขณะนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้ นะ ศาสนาพุทธมาจากชื่อของพระพุทธเจ้ามาจากพระนามว่าพุทธะ แปลว่าผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน นะศาสนาพุทธเนี่ยมาจากพระนาม นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไปตัดจากพราหมณ์ หรือคนที่เข้ามานับถือศาสนาพุทธ มานับถือพระพุทธเจ้าจะต้องขาดตัดขาดจากพราหมณ์ไม่ใช่คุณต้องเข้าใจด้วย ว่าเวลาบางคนในครอบครัวเขาเนี่ยอย่างเนี้ยเรื่องธนัญชนีสูตรเนี่ย ในครอบครัวเขาเนี่ยมีนางธนัญชนีพราหมณ์ที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าผัวเขาไม่ได้ศรัทธา หรือนางวิสาขา นะแต่งงานไป นะ พ่อผัวเขาไม่ได้ศรัทธา ตัวเขาศรัทธา ตัวนางวิสาขาท่านศรัทธาแต่พ่อผัวไม่ได้ศรัทธา แล้วเป็นไปได้ไหม ที่นางวิสาขาจะไม่ทำประกอบพิธีอะไรพราหมณ์เลยแล้วอยู่ในบ้านเขาได้ยังไง เอาความจริงมาพูดก่อนอย่าละเมออย่าฝัน
อ่ะเป็นไงครับ ฟังแล้ว <laughs> จริงๆคลิปมันยาวกว่านี้เยอะครับผมก็ตัดมาเฉพาะส่วนที่คิดว่ามันพอจะ ให้เข้าใจได้นะครับก็ไปหาชมคลิปเต็มได้นะครับ ก็คืออย่างนี้ ผมผมขอพูดในมุมของผมนะครับในมุมของผมที่ผมแบบ ฟังอาจารย์เบียร์อะไรหลายๆคือผมเป็นคนไม่ได้ฟังอาจารย์เบียร์จนแบบ ตลอดทุกถ้อยคำเลยอะไรผมฟังเฉพาะเป็นบางไอ้นี่เฉยๆ ผมคิดอย่างนี้ ถ้ามองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยมาสอนธรรมนะครับเพื่อจะหาเงินอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะเจตนาอาจารย์เบียร์เป็นไงแต่แรกเริ่มเดิมทีก็อาจจะเป็นประมาณนั้นแต่ ทุกวันนี้สิ่งที่จะเบียร์อาจารย์เบียร์ทำก็คือขายน้ำพริกขายเสื้ออะไรก็ก็ประมาณนี้นะครับก็ก็คือบรรยายธรรมอะไรอย่างนั้นประมาณนี้แต่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับแกก็จะไปบวชแล้ว และอีกเรื่องนึงนะครับ ที่บอกว่าอาจารย์เบียร์บิดเบือนนะอาจารย์เบียร์บิดเบือนคำสอนอะไร คำนี้ผมเห็นบ่อยแล้วก็ คนที่ออกมาโจมตีอาจารย์เบียร์ทุกคนก็จะพูดประมาณนี้ แต่พอไล่ไปจริงๆว่าบิดเบือนอะไรตรงไหนจริงๆเนี่ย จะมาจบที่คำว่ากูมึง ก็คือพูดคำหยาบ มันจะจบอยู่ตรงนี้เพราะผมเห็นคือมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดมันไม่มี อ่าคือผมก็ไม่ใช่ว่า ผมไปเข้าข้างอาจารย์เบียร์อะไรนะแต่แค่ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่ว่าอาจารย์เบียร์บิดเบือนเนี่ยมันบิดเบือนจากพระไตรปิฎกยังไงตรงไหนผมก็อยากรู้อยากเห็นคำ ชัดๆที่มันบิดเบือนจริงๆอ่ะนะว่ามันบิดเบือนอะไรแค่แต่ถ้าจะมาพูดแค่คำว่าพูดว่ากูมึงอะไรอย่างเงี้ยผมผมว่ามันแบบนี้มันไม่ใช่บิดเบือนมันเป็นแค่การพูดคำหยาบเฉยๆนะเออนี่คือข้อข้อข้อหนึ่งนะ อีกข้อต่อไป ที่บอกว่าอ่า ที่มีคนไปโจมตีนะอ่าไม่ว่าจะเป็นโจมตีท่านดอกเตอร์ณัฐหรือโจมตีคนที่พระเปรียญธรรมเก้าประโยคอะไรต่างๆที่ว่าไม่ทำไมไม่ออกมาสอนธรรมอะไรเงี้ยแล้วท่านก็บอกว่าท่านก็สอนอยู่ ก็คือมีการสอนในมหาลัยหรือสอนอะไรสอนอ่าเกี่ยวกับอภิธรรมอะไรต่างๆนั่น ก็คือธรรมชั้นสูงอ่า ท่านไม่ได้สอนธรรมอันเด็กอนุบาลเพราะฉะนั้นธรรมชั้นสูงมันก็จะเป็นไปนะอ่าผมเข้าใจข้อนี้ การที่เราถ้าท่านบอกว่าท่านสอนธรรมชั้นสูง ก็คือคนที่สอนธรรมต่างๆที่ท่านพูดถึงเนี่ยคือสอนธรรมชั้นสูง นั่นมันก็หมายความว่ามันสูงเกินกว่าที่ประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกผมจะรู้และเข้าใจได้ใช่ไหมครับ คนที่จะเรียนธรรมชั้นสูงนั้นหมายถึงว่าคนที่เขาพร้อมที่จะปฏิบัติตน คือพูดง่ายพร้อมที่จะละ ทางโลกละกิเลสละอะไรต่างๆหมดแล้วก็คือถึงจะไปเรียนธรรมชั้นสูงถูกต้องไหมครับเพื่อจะ ให้ตัวเองหลุดพ้นไปสู่นิพพานอะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับปุถุชนคนธรรมดาอย่างพวกผมที่ยังเป็นชาวบ้านอยู่เนี่ย มันก็คงไม่ถึงขั้นจะต้องไปเรียนธรรมชั้นสูงใช่ไหมครับก็ต้องเรียนธรรมแบบอนุบาล ท่านถึงบอกว่าอ่ะ ไม่ได้ท่านสอนธรรมชั้นสูงไม่ได้สอนธรรมอนุบาล นั่นแหละถูกต้องแล้วครับคนส่วนมากเขาถึงฟังอาจารย์เบียร์ไงครับเพราะคนส่วนมากน่ะไม่ใช่คนที่จะไป ถึงขั้น นิพพานได้ใช่ไหมก็คือเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่แค่ต้องการธรรมะในการใช้เพื่อดำรงชีวิตให้ถูกต้องตามครรลองทองคองธรรมแค่นั้นเอง เอ่อเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมา นิยมชมชอบอาจารย์เบียร์สิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนก็เหมือนทำชั้นต้น ทำเบื้องต้นก็คือทำประมาณว่าเด็กอนุบาล มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่เวลาอาจารย์เบียร์สอนปุ๊บ ก็ต้องมีด่าบ้างนึกภาพออกไหมครับเวลาเราสอนเด็กอนุบาลเนี่ยเด็กนักเรียนสอนให้อ่านกอไก่กอขอไข่เนี่ยเด็กก็ดื้อบ้างอะไรบ้างถามคำถามที่ไม่ควรจะถามบ้างอะไรที่มัน มันควรจะรู้เรื่องมันก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็นเด็กอนุบาลไงครับมันก็เลยต้องโดนดุโดนด่าเออโดนไม้เรียวบ้างเป็นบางครั้ง สิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนมันก็ถูกแล้วครับมันก็ต้องดุต้องด่าต้องแบบ เออถ้ามันใส่ไม้เรียวได้แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นแต่อาจารย์เบียร์ใช้กระโถน <laughs> แต่กระโถนก็ไม่ได้ไปฟาดจริงๆจังๆหรอกครับก็คือมันเป็นการอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนทำคอนเทนต์อ่ะเนาะทำกูพูดไปให้มันเป็นแบบไอ้นี่ไปงั้น มันก็ถูกนะ สิ่งเนี้ยสิ่งที่ท่านท่านดร.ณัฐท่านพูดมามันก็ถูกนั่นแหละอาจารย์เบียร์ก็ทำถูกแล้วก็คือสอนเด็กอนุบาลมันต้องสอนแบบนี้มันไม่ใช่สอนแบบโอ้อภิธรรมชั้นสูงเหมือนที่ท่านพูดนะครับมันก็ถูกแล้วเออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะผมว่านะมันไม่ใช่ประเด็นนะมันเป็นสิ่งที่ ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ท่านจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนส่วนมากถึงชอบอาจารย์เบียร์ก็เพราะอาจารย์เบียร์สอนแบบนี้ไงเพราะคนส่วนมากที่เขามาฟังธรรมที่เขายังไม่รู้เรื่องธรรมะจริงๆอ่ะเขาก็คือประมาณเด็กอนุบาลอยู่แล้ว นะเขาไม่ใช่คนที่จบเรียนแบบสูงจนคือเข้าใจธรรมเบื้องต้นไปจนถึงเบื้องกลางจนถึงบ้านเบื้องปลายแล้วอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอ่า เข้าใจเนาะข้อนี้เนาะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ท่านบอกว่าห้าม เอาพระไตรปิฎกมาอ้าง อันนี้ผม ผมงงนะผมงงมากทำไมผมงงรู้ไหม คือ อาจารย์เบียร์สอน สอนพุทธนะสอนสอนคำสอนของพุทธศาสนาคือสอนคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าอาจารย์เบียร์ไม่เอาพระไตรปิฎกมาอ้างจะให้อาจารย์เบียร์เอาคัมภีร์ไบเบิลเหรอครับหรือเอาคัมภีร์อัลกุรอานมาอ้างอย่างนี้เหรอ เอาตอบคำถามคำถามนี้หน่อยผมผมงงมากเลยนะ ถ้าอาจารย์เบียร์ไม่ไม่เอาคำคำเอ่อคำสอนพระพุทธเจ้าหรือคัมภีร์อันนี้ไอ้พระไตรปิฎกมาอ้างเนี่ยอันนี้สิผิด เพราะว่าในเมื่อคุณสอนคำสอนของพระพุทธเจ้าคุณก็ต้องอ้างตามพระไตรปิฎกว่ามีพระพุทธเจ้าสอนอะไรมาบ้าง ใช่ไหมมันถึงจะถูกแต่ถ้าคุณบอกว่าเอาคำสอนมาอ้างแล้วมันผิด ก็มันผิดยังไงข้อไหนล่ะครับผมนี่ไม่เชื่อเลยนะคือผมไม่มีความเชื่อเด็ดขาดว่าคนที่บอกเก่งพระไตรปิฎก จะไม่มีข้อไหนที่มันผิดบ้างเลยนิดๆหน่อยๆหรือผิดเพี้ยนหรือเข้าใจผิดแม้แต่พระไตรปิฎกที่แปลออกมาจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยก็ยังมีแต่ละเล่มบางไม่รู้นะผมไม่รู้ผมไม่เคยอ่านแต่เขาบอกว่าเออบางบางเล่มก็แปลแบบนี้บางเล่มก็แปลแบบนี้อาจจะมีผิดมีเพี้ยนคำนิดๆหน่อยๆมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายมันไม่ใช่ ประเด็นสำคัญอะไรขนาดนั้น ถ้าอาจารย์เบียร์ไม่อ้างพระไตรปิฎก ผิดผมบอกว่าผิดไม่ถูกต้องอ้างพระไตรปิฎกถูกต้องแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าพระไตรปิฎกเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นสิ่งที่แบบคนที่เป็นด็อกเตอร์คนที่มีเป็นปริญญาธรรมเก้าประโยคเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ไปอ้างหรือมีสิทธิ์ไปอ่านหรือมีสิทธิ์ไปกอดไว้ คุณก็กอดไว้เถอะครับผมไม่ได้สนใจหรอก ผมบอกตรงผมเป็นชาวบ้านผมไม่ได้สนใจเรื่องพระไตรปิฎก ผมนับถือพระพุทธเจ้านับถือคือคำสอนของพระพุทธเจ้าและผมนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาการมาสู่การปฏิบัติส่วนคัมภีร์จะเขียนอะไรยังไงแบบไหนจะมีคำอะไรยังไงผมไม่รู้ผมเอาแค่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือแก่นแท้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันผมพอนะครับสำหรับผมคนอื่นผมไม่รู้นะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับ ที่ท่านบอกว่าการรักษาพระพระพุทธศาสนาเนี่ยคือ พวกท่านหมายถึงว่าคนที่เป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เรียนพระไตรปิฎกคนที่อ่ารู้เรื่องพระไตรปิฎกโน่นนี่นั่นคือเป็นคนที่รักษาพระไตรปิฎก เออเป็นคนที่รักษาพุทธศาสนา อันนี้นะครับ แสดงว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือคนที่มีคุณูปการต่อศาสนาพุทธคือคนเป็นผู้ รักษาพระพุทธศาสนานี่คือเป็นแค่บุคคลที่อ่านพระไตรปิฎกออกอ่านพระไตรปิฎกเป็นแล้วก็รักษาใช่ไหมครับ และพวกผมประชาชนคนธรรมดา ที่นับถือพุทธศาสนา ไปวัดฟังธรรม ไปถวายพระใส่บาตรพระทำบุญกฐินทอดพระป่าอะไรอย่างพวกผมเนี่ยคือไม่ใช่คนที่รักษาพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับ หรือคนที่คนคนไทย สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลกที่ที่นับถือพุทธศาสนานี่เขาไม่ได้สืบทอดหรือรักษาพระพุทธศาสนาเลยครับ ผมเนี่ย คิดแบบผมเองนะผมไม่รู้หรอกผมไม่ได้มีความรู้เรื่องอ่าพุทธศาสนาหรือพระไตรปิฎกอะไรแต่ผมเชื่ออย่างส่วนตัวของผมเลยว่า คนที่รักษาพุทธศาสนาคือคนที่นับถือพุทธศาสนาคือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใช้ นั่นคือคนที่รักษาพุทธศาสนาจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับตำรับตำราบางคนก็อาจจะ อ่านตำราอะไรไม่ออกไม่เก่งไม่เข้าใจด้วยซ้ำแต่เขาปฏิบัติอย่างพระบางรูปบางท่าน ท่านไม่ได้ จบปริญญาธรรมอะไรหรอกแต่ท่านก็ เข้าใจหลักธรรมคำสอนพระเจ้าศึกษาและท่านก็ปฏิบัติอย่างพระป่าบางรูปที่ท่านอยู่ตามป่าตามเขาเห็นไหมครับท่านปฏิบัติว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรแล้วนำคำสอนนั้นมาสู่การปฏิบัติ ผมจะเชื่อคนที่ปฏิบัติมากกว่าว่าคนนั้นคือเป็นบุคคลที่รักษาพุทธศาสนา ไม่ใช่คนที่กอดคัมภีร์แล้วบอกคนบอกคนนั้นคนนี้ว่าคนที่กอดคัมภีร์นี่นะคือคนที่รักษาพุทธศาสนาผมผมไม่ไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า อ่าอะไรนะ หมอ อ่าเขาเรียกอะไรนะพระพุทธพระพุทธศาสนา ไม่ได้ไม่ได้ตัดขาดจากอ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้ตัดขาดจากพราหมณ์ คือผมผมฟังคำนี้แล้วผมมีความรู้สึกอะไรรู้ไหม สรุปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อาจารย์เบียร์สอนเนี่ยผิดใช่ไหมครับเพราะว่าอาจารย์เบียร์ไม่ไม่ให้ยึดถือตามคำสอนที่เป็นคำสอนอื่น ที่ไม่ใช่คำสอนของศาสนาพุทธ อ่ะ ใช่ไหมครับหรือผมเข้าใจผิดท่านพูดคำหนึ่งนะที่ผมฟังแล้วผมก็ ท่านบอกว่าพระนางอะไรวิสาขาอะไรเนี่ยที่แบบว่าตัวเองนับถือพุทธเจ้าแต่ว่า ครอบครัว เขาหมายถึงว่าปู่หมายถึงว่าผัวสามีอะไรเนี่ยเขาไม่ได้นับถือด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าพุทธกับพราหมณ์มันแยกกันไม่ออกเฮ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คำว่าแยกกันเนี่ยหมายถึงแยกกันทางความเชื่อไม่ใช่เหรอครับ ไม่ได้แยกกันหมายความว่าสามีภรรยาคนหนึ่งนับถือศาสนาหนึ่งอีกคนหนึ่งนับถือศาสนาหนึ่งแล้วต้องให้คนสองคนนี้แยกจากกันเอ้ยมันไม่เกี่ยวนี่ครับ ผมว่าคุณคุณเข้าใจอะไรหรือผมเข้าใจผิด เอาสมมตินะ เคยเห็นไหมครับว่าคนไทยบางคนเขาแต่งงานกับคนยุโรปเนาะฝรั่งอะไรเงี้ยซึ่งฝรั่งเขานับถือคริสต์นะบางคน แต่เมียเขาก็เป็นคนนับถือพุทธ ผมก็ไม่เห็นว่ามัน ถ้างั้นคุณก็ต้องบอกว่าคนนับถือพุทธกับคริสต์เนี่ย มันแยกกันไม่ออกสิมันต้องอีกกันอย่างนี้เหรอ ผมผมว่ามันไม่ใช่วะ คือไอ้คนแต่งงานกันเนี่ยสามีภรรยาหรือครอบครัวของสามีภรรยาก็แล้วแต่ที่เขานับถือศาสนาหนึ่งตัวเราอีกนับถือศาสนาหนึ่งมันเป็นแค่ความเชื่อทางศาสนามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสองสองศาสนานี้มารวมกันหรือว่ามันแยกกันไม่ออกเอ้ยผมว่ามันไม่ใช่นะเพราะว่าศาสนามันคือคำสอนใช่ไหมครับคำสอนมันเหมือนกันไหมล่ะมันต่างกันไหมล่ะ ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าพูดอย่างนั้นเอามันแยกกันไม่ออก คือตกลงนี่คุณกำลังปกป้องศาสนาพุทธหรือคุณกำลังปกป้องอะไรเนี่ย ผมฟังแล้วผมก็งงมากเลย โอ้ ผมจะพูดคำหนึ่งนะครับ ผมดีใจมากเลยที่มีอาจารย์เบียร์ขึ้นมา ขึ้นมามีอาจารย์เบียร์มาในประเทศไทยเนี่ยในโลกใบนี้ อย่างน้อยอาจารย์เบียร์ก็กล้าสู้กับคำสอนที่มัน ถูกต้องของพระพุทธเจ้าแท้ๆต่อให้จะมีคนมาต่อต้านหรือต่อให้จะมีคนมาด่าว่าอะไรก็ช่างแต่นั่นคือเป็นการชี้ให้เห็นคำสอนพระพุทธเจ้าแท้ๆซึ่ง แม้แต่คนบางคนที่บอกว่าตัวเองเก่งเรื่องอ่าพระไตรปิฎกโน่นนี่นะหรือว่าหลายๆคนน่ะที่เก่งที่นั่นก็ยังเอาความเชื่อของศาสนาอื่นมาปนกับศาสนาพุทธอยู่ ผมดูแล้วผม ผมว่าบางทีนะ คนเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของไทยที่หันมาฟังอาจารย์เบียร์ทุกวันนี้สติปัญญาเขานี่ก็ก็ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะต่อให้คุณจะเรียกเขาว่าด้อมทุยก็ช่างเถอะ